ค่ะครูแอน Parent Coach นะคะ จากเพจครูแอน Parent Coach ค่ะ ครูแอนมีประสบการณ์ทางด้านของการตกผลึกการเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกแบบไม่ปรี๊ดนะคะ ที่จะมาแบ่งปันให้กับคุณพ่อคุณแม่ โดยที่ครูแอนได้รีวิว ห้า ดาวนะ อยู่ในหน้าเพจ ขณะเดียวกันเองเนี่ยครูแอนก็เป็นเจ้าเจ้าของหนังสือนะคะ เลี้ยงลูกด้วยหัวใจ แล้วก็เป็นวิทยากรและกระบวนกรในการจัดอบรมคอร์สการเลี้ยงลูกมากมายค่ะการฟังลูกให้ได้ยินด้วยหัวใจ วินัยสมอง ความรัก self-esteem หนู พ่อแม่สร้างให้ เลี้ยงลูกไม่ปรี๊ด ครูแอนจะมาแบ่งปันในเรื่องของประสบการณ์การเลี้ยงลูกไม่ปรี๊ด แล้วก็จะนำพาคุณพ่อคุณแม่ ที่จะกลับไปเลี้ยงลูกไม่ปรี๊ดกับลูกเนี่ยแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้เทคนิค ไม่ต้องใช้ความพยายามเลยค่ะ กลับไปบ้านปรี๊ดหายไปเลยค่ะ ทำได้เองแบบง่ายๆเลยค่ะ คอร์สอันนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะ ที่ไม่อยากจะทะเลาะกับลูกค่ะ และเราก็อยากจะสร้างเส้นทางสมองลูกให้เก่งนะ ให้ฉลาด แล้วก็ให้ลูกมีพฤติกรรมดี ให้ลูกเป็นเด็กที่เป็นเด็กดี เราสามารถสร้างได้ง่ายๆค่ะ เราไม่ต้องปรี๊ดลูก และเราก็ไม่ต้องหงุดหงิดกับลูก เราไม่ต้องทะเลาะกับลูกค่ะ เราเพียงแค่หัวเราะกับลูก แล้วก็ยิ้มกับลูก คุยกับลูกมีความสุขกับลูกทุกวัน แล้วก็สร้างเส้นทางสมองลูกนะคะ ดังนั้นเองเนี่ย ตรงส่วนนี้ครูแอนก็อยากจะเชิญชวนให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ มาเรียนรู้กันอยู่กับลูกไม่ปรี๊ดด้วยกัน มันสนุกมากค่ะ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายมาก และการเลี้ยงลูกไม่ปรี๊ดเนี่ยค่ะ เป็นฐานสำคัญของการที่เราจะกำกับวินัยลูกได้ โดยที่ไม่ต้องปรี๊ด และเป็นการกำกับวินัยเชิงบวกนะที่เรารู้จักกัน ขณะเดียวกันเป็นการสร้างเส้นทางสมองให้กับลูก ให้ลูกของเราเก่งขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆวันนะคะ มาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ คอร์สเลี้ยงลูก แบบ Parent Coach เลี้ยงลูกไม่ปรี๊ด เป็นพ่อแม่ที่คุณอยากเป็น สร้างเส้นทางสมองลูกทุกวันอย่างมีความสุขนะคะ คอร์สนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ คุณสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ที่ SkillLane นะคะ เรียนที่ไหนก็ได้ มาเรียนกันเร็ว เร็ว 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 สวัสดีค่ะ ครูแอนจากเพจครูแอน Parent Coach กูรูการเลี้ยงลูกแบบ Happy Happy วันนี้ครูแอนก็อยากจะนำเรื่องสนุกๆที่ครูแอนได้อ่านจากหนังสือต่างประเทศนะคะ มาเล่าให้กับคุณพ่อคุณแม่ฟังนะครูแอนนี่เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากเลยนะคะ และยิ่งตอนที่ครูแอนเนี่ยนะมี passion เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงลูกนะครูแอนก็อ่านหนังสือทุกเล่ม เอาเป็นว่าหนังสือที่ คือเอาเป็นว่าอ่านหนังสือเกือบทุกเล่มเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงลูกค่ะ และครูแอนก็ได้ไปค้นพบหนังสือเล่มหนึ่งที่มันน่าสนใจค่ะ ซึ่งเขียนโดยดร Daniel J. Siegel ค่ะนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะที่ครูที่ครูแอนอ่านเนี่ยอ่านเป็นภาษาอังกฤษ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีสำนักพิมพ์ที่นำมาแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ แต่ครูแอนก็จำไม่ได้ว่าเขาใช้ชื่อภาษาไทยว่าอะไรนะคะ แต่หนังสือที่ครูแอนอ่านเนี่ยเป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อ Parenting from the Inside Out นะคะ ซึ่งดร Daniel J. Siegel นะคะ ได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงลูกหลากหลายเล่มค่ะนะคะ ซึ่งครูแอนก็อยากจะนำมาแบ่งปันไว้ที่นี้ด้วย เผื่อว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากจะไปตามอ่านกันนะคะ เล่มแรกที่ครูแอนอ่านก็คือ Parenting from the Inside Out นะคะ ซึ่งก็ได้มีการนำมาแปลในเมืองไทยไปแล้วนะคะ แต่ครูแอนจำชื่อภาษาไทยไม่ได้นะคะ เล่มที่สองก็คือ The Whole Brain Child ค่ะ The Whole Brain Child ตัวนี้ก็นำมาแปลภาษาไทยไปแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งครูแอนก็ จำชื่อหนังสือไม่ได้นะจำได้แต่ชื่อภาษาอังกฤษค่ะ ที่ที่บอกเอาไว้เนี่ยเพราะว่าอยากให้ไปตามมาอ่านกันนะ เพราะว่า หนังสือเลี้ยงลูกต่างประเทศก็จะมีการพูดถึงเรื่องการเลี้ยงลูกที่เปิดมุมมอง เปิดมุมมองหลากหลายมากขึ้นนะคะ จากการที่เราอ่านหนังสือของการเลี้ยงลูกแบบเมืองไทยนะคะ คราวนี้ในเรื่องของท่านก็มีการเขียนหนังสือเล่มที่สามด้วยนะที่ ครูแอนเห็นมีการนำมาแปลเป็นภาษาไทยแล้วเช่นกันก็คือ No Drama Discipline นะคะ No Drama Discipline เป็นเล่มที่สามค่ะ แล้วก็ มีอีกเล่มหนึ่งที่ออกมาตามตามมาใหม่แล้วแต่ครูแอนยังไม่ได้อ่านนะคะ เอาเป็นว่าดร Daniel J. Siegel เนี่ยเป็นท่านท่านเป็นด็อกเตอร์นะคะที่เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของสมองค่ะ แล้วก็มาเขียนเกี่ยวกับเรื่องของสมองเด็กสมองวัยรุ่น ภาพรวมของสมองต่างๆนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของตัวเด็กๆ และนำมาใช้ในเรื่องของการเลี้ยงดูได้อย่างถูกวิธีค่ะนะคะ สิ่งที่ครูแอนอ่านจากดร Daniel J. Siegel เนี่ยนะคะ สิ่งที่สำคัญเนี่ยแล้วก็อยากจะนำมานำมาแบ่งปันกับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะก็คือในเรื่องของ โฟร์ S's of Parenting ค่ะ โฟร์ S's of Parenting ตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ครูแอนก็ ไม่ค่อยเห็นในเมืองไทยนะคะที่จะนำมาพูดถึงนะคะ โดยส่วนใหญ่พอเวลาเราพูดถึงการเลี้ยงลูกเนี่ยในเมืองไทยก็จะเน้นไปที่เรื่องของการสื่อสารหรือเรื่องของการกำกับวินัย การปรับพฤติกรรมเด็กนะคะ แต่ในในหนังสือต่างประเทศเองเนี่ยเขาจะมองภาพเด็กเนี่ย ในแง่ของในแง่ของเชิงจิตใจมากขึ้นนะคะนี่คือสิ่งที่ครูแอนเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นในเพจเมืองไทย เขียนถึงนะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะพูดในลักษณะของพัฒนาการหรือในเรื่องของการกำกับวินัยการกำกับพฤติกรรมการทำให้ลูกเชื่อฟังอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคือมันก็จะเป็นไปเน้นในเรื่องของ how to หรือวิธีการในการเลี้ยงลูกนะคะแต่ว่าในของหนังสือต่างประเทศเองเนี่ยมักจะให้ความสำคัญนะคะ ในในมุมหลากหลายมุมมากขึ้นนะคะและโดยเฉพาะอย่างของตัวดร Daniel J. Siegel ที่ควรจะนำมาแบ่งปันเนี่ยควรเห็นว่ามันมีความสำคัญมากๆเลยที่บางทีเราอาจจะไม่เข้าใจรวมจนถึงไม่ทันนึกถึงด้วยว่ามันมีเรื่องนี้เรื่องนี้ด้วยหรือในเรื่องของการเลี้ยงลูกนะคะก็เลยอยากจะนำมาบอกเอาไว้นะคะเพื่อที่เราจะทำความเข้าใจและสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วเป็นฐานที่สำคัญมากๆเลยในเรื่องของการเลี้ยงลูกนะคะมากไปกว่าการกำกับวินัยค่ะการกำกับวินัยเนี่ยน่าไม่น่าเป็นห่วงเลยถ้าเรารู้วิธีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกและการเลี้ยงลูกเชิงบวกรวมจนถึงรู้ โฟร์ S's of Parenting ตัวนี้ค่ะจะช่วยทำให้เราสามารถกำกับวินัยเชิงบวกกับลูกได้ง่ายขึ้นไม่ยากเลยนะคะ มาเรียนรู้กับครูแอนเนี่ยไม่มีอะไรยากเลยค่ะไม่มีอะไรยากเลยนะครูแอนบอกได้เลยว่ามันง่ายไปทั้งหมดเลยนะคะเพียงแต่เราก็ต้องค่อยๆทำไปนะครูแอนให้กำลังใจทุกๆท่านค่ะ มาเรียนรู้กันเลยค่ะสำหรับ โฟร์ S's of Parenting นะคะ คืออะไรบ้างก็คือ S สี่ตัวค่ะในการเลี้ยงลูกนะคะ S ตัวแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือคำว่า safe นะคะ S A F E safe ก็คือเรื่องของความปลอดภัยค่ะในเรื่องการเลี้ยงลูกค่ะที่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การกำกับพฤติกรรมลูกให้ลูกกินข้าวให้ได้เยอะลูกอาบน้ำตามเวลาลูกเก็บของเล่นได้แบบนี้ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะอันนั้นเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องที่เป็นกิจวัตรประจำวันซึ่งเมื่อเราเนี่ยทำ โฟร์ S's of Parenting ได้นะคะและเรากำกับวินัยหรือว่ามีการทำให้เป็นกิจวัตรเนี่ยค่ะสิ่งเหล่านี้ลูกสามารถที่จะทำได้ง่ายๆเลยค่ะไม่ยากเลยนะ Safe เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการเลี้ยงลูกค่ะก็คือความปลอดภัยค่ะในการที่เวลาเมื่อลูกอยู่กับพ่อแม่แล้วเนี่ยลูกต้องรู้สึกปลอดภัยนะคะไม่ใช่ว่าลูกเมื่ออยู่กับพ่อแม่แล้วเนี่ยลูกก็จะเจ็บตัวอยู่ตลอดเวลาค่ะอันนั้นเนี่ยมันจะไม่เซฟพอลูกเนี่ยรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะไม่สามารถพึ่งพ่อแม่ได้ค่ะเหล่านี้เองเนี่ยมันจะทำให้เกิดความไม่มั่นคงในจิตใจของเด็กนะคะดังนั้นเองเซฟตัวแรกที่ดร.ได้กล่าวถึงนะคะก็คือความปลอดภัยนะคะ safe ความปลอดภัยเมื่อลูกอยู่กับพ่อแม่แล้วเนี่ยลูกจะต้องรู้สึกว่าปลอดภัยนะคะอย่างกรณีการที่เราเนี่ยพาเด็กไว้อยู่บางทีเราอาจจะกำลัง จูงเด็กข้ามถนนอย่างเงี้ยนะคะหรือแม้แต่ว่าเออเราก็จะต้องจับมือเด็กไว้เนี่ย ให้เด็กรู้สึกมั่นคงปลอดภัยนะคะไม่ใช่ว่าจับหลวมๆแล้วก็ลากลูกข้ามถนนแบบนี้นะคะนั่นเขาจะรู้สึกถึงแม้ว่าเขาจะข้ามถนนผ่านไปได้แต่ว่าข้างในเองเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแบบนี้นะดังนั้นเองเนี่ย safe ที่ครูแอนพูดถึงเนี่ยไม่ใช่พูดถึงในเรื่องของแค่ความปลอดภัยในแง่ของกายภาพแต่มันจะเป็นความปลอดภัยในแง่ของความรู้สึกทางด้านจิตใจด้วยว่าเขารู้สึกปลอดภัยอย่างสมมติว่าลูกมาบอกว่า ลูกหกล้มเจ็บเนี่ยลูกอาจจะบอกเจ็บเจ็บเจ็บจังเลยอย่างเงี้ยนะคะพอเขารู้สึกว่าเจ็บนั่นหมายความว่าเขารู้สึกว่าเจ็บจริงๆมันเจ็บจริงๆเพราะว่ากายภาพของเขาเนี่ยตรงเข่ามันเจ็บจริงๆมันแสบเขาจี๊ดเข้าไปแบบนี้เขารู้สึกเจ็บจริงๆนะแต่พอพ่อแม่มาถึงแผลนิดเดียวแล้วก็พยายามจะปลอบลูกพยายามที่จะช่วยลูกเนี่ยเราอาจจะบอกว่าโอ๊ยไม่เจ็บหรอกแค่นี้ไม่เจ็บหรอกมามามาไหนแม่ดูหน่อยซิเป่าพุ่งพุ่งหายแล้วแบบนี้นะคะเด็กก็อาจจะรู้สึกได้ว่าตรงส่วนนี้เอ๊ะตกลงไอ้ความเจ็บของฉันนี่มัน มันไม่เจ็บมันเจ็บหรือมันไม่เจ็บมันยังไงตกลงมันคืออะไรกันแน่ทำไมฉันเจ็บแต่แม่บอกว่าไม่เจ็บแบบเนี้ยมันก็จะเป็นการที่เขาจะรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยนะคะว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันคือความเจ็บหรือมันคือไม่เจ็บแบบนี้มันเรียกว่าเจ็บหรือไม่เจ็บแบบนี้นะคะคือบางครั้งด้วยความหวังดีหรือความอยากจะช่วยของพ่อแม่เนี่ยแต่พอเราไปพูดในสิ่งที่มัน เขาเรียกว่าอะไรพูดข้ามช็อตไปนะคะก่อนที่เราจะไปบอกลูกว่าไม่เจ็บเนี่ยเราจะต้องรับรู้ความรู้สึกของลูกก่อนว่ามันเจ็บจริงๆนี่คืออาการเจ็บนะอ่ะเขาก็จะได้รู้ว่าอันนี้คือการเจ็บจริงๆนะคะมันเจ็บเจ็บจากอะไรต่อไปเด็กก็จะค่อยๆเชื่อมโยงไปว่าโอ้เขาวิ่งเร็วเกินไปมันก็เลยล้มพอล้มมันก็เลยเจ็บอันนี้มันก็จะเป็นขั้นตอนหรือกระบวนการเรียนรู้ของลูกต่อไปแต่เริ่มต้นเขาจะต้อง รับรู้ความรู้สึกจริงๆของเขาที่เกิดขึ้นตรงนั้นจริงๆก่อนนะว่ามันเจ็บอ๋อแม่รู้ว่ามันเจ็บนะลูกก็ตะกี้นี้หนูหกล้มนี่นาใช่ไหมอ่าไหนดูสิเจ็บเจ็บโอ้รู้เลยนะว่ามันเจ็บเจ็บแสบด้วยใช่ไหมอย่างนี้เราจะต้องรับรู้ความรู้สึกของลูกแล้วก็บอกกับลูกก่อนลูกก็จะได้บอกโอ้แม่เข้าใจความรู้สึกของลูกแล้วแม่เข้าใจความรู้สึกของฉันมันเจ็บจริงๆเลยนะแบบนี้นะคะโอ้สิ่งที่ฉันรู้เนี่ยมันก็ใช่ด้วยนะอ่าแล้วแม่ก็เข้าใจด้วยอย่างนี้มันก็ทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกปลอดภัยทั้งในทางกายภาพด้วยว่าแม่รู้แม่รู้ว่าฉันเจ็บตอนนี้แม่อยู่กับฉันแล้วนะรวมทั้งความปลอดภัยในทางใจด้วยก็คือว่าโอ้ตอนนี้เนี่ยฉันปลอดภัยแล้วฉันอยู่กับแม่แม่เข้าใจความเจ็บของฉัน นึกออกนะดังนั้นเองคำว่า safe เนี่ยคือความปลอดภัยคือความปลอดภัยทั้งในแง่ทางกายภาพและความปลอดภัยทั้งในแง่ของจิตใจด้วยอย่างกรณีที่เด็กเล็กนะคะบางครั้งคุณพ่อคุณแม่เองก็พอเวลาลูกไปจับกรรไกรปุ๊บคุณพ่อคุณแม่อาจจะร้องเสียงหลงขึ้นมาเลยว่าอ้าอย่าจับอย่าจับอย่าจับเอากรรไกรมานี่มานี่มานี่นึกภาพออกไหมในขณะที่เด็กกำลังจะเรียนรู้เนี่ยเขาก็จับกรรไกรเขาไม่รู้หรอกว่ากรรไกรเนี่ยมันอันตรายหรือมันไม่ปลอดภัยนะคะ ทันทีที่จับไปปุ๊บแล้วแม่ก็ร้องเสียงดังมาจริงๆเด็กเนี่ยไม่ได้ตกใจกับการที่เขาจับกรรไกรแต่เขาตกใจกับเสียงของแม่ เสียงของแม่ไม่เจ๊เออแม่เสียงของแม่ที่มาด้วยการที่บอกว่าโอ๊ยอย่าจับกรรไกรปล่อยไปอันตรายเนี่ยเด็กรู้สึกไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยไม่ใช่จากกรรไกรแต่ไม่ปลอดภัยจากเสียงของแม่ที่ ตกใจหรือแม้แต่เร้าความรู้สึกของเขามากอะไรมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเด็กจะรู้สึกตกใจทางใจนะคะดังนั้นเองเนี่ยการที่เราจะอยู่กับลูกแล้วทำให้ลูกรู้สึกเซฟเนี่ยค่ะสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะต้องปลอดภัยสำหรับลูกด้วยถ้าเราจะวางกรรไกรให้ลูกใช้นั่นหมายความว่าก็ต้องเป็นกรรไกรหัวมนที่ไม่อันตรายลูกกำลังจะเรียนรู้ลูกหยิบขึ้นมาแล้วสามารถที่จะเรียนรู้และใช้ได้อย่างปลอดภัยไม่ใช่ว่าเราก็วางกรรไกรเราก็วางมีดไว้แล้วพอลูกจับอะไรไปไอ้นี่ก็ห้ามเล่นไอ้นี่ก็ห้ามเล่นไอ้นี่ก็ไม่ดีห้ามปีนห้ามวิ่งคือห้ามทุกอย่างเลยแบบนี้ลูกก็จะรู้สึกไม่รู้สึกว่าโอ๊ยตรงส่วนที่เขาอยู่หรือที่บ้านนี้มันไม่ปลอดภัยเลยนะเขาก็จะเกิดความกลัวนะคะพอเด็กเกิดความกลัวแล้วเนี่ยก็จะทำให้เด็กเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองก็จะส่งผลต่อการที่เด็กคนนึงจะเติบโตขึ้นมาอย่างวิตกกังวลมากเกินไปแบบนี้นะคะดังนั้น S ตัวแรกที่นำมาฝากก็คือ safe นะคะความปลอดภัยตัวนี้ต้องเป็นความปลอดภัยทั้งทางกายภาพและความปลอดภัยในแง่ของจิตใจด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่เวลาจะพูดอะไรกับลูกเนี่ยก็อาจจะพูดด้วย ความ เขาเรียกอะไรความสงบแบบนี้นะคะสมมติว่าเราเห็นว่าลูกเนี่ยถือกรรไกรแหลมๆแล้วแหละอ่านะเราก็มีความเป็นห่วงว่าลูกเนี่ยจะเกิดอันตรายได้นะคะสิ่งที่เราทำไม่ใช่ว่าตะโกนเสียงดังหรือรีบเข้าไปแย่งกรรไกรจากลูกเนี่ยจะทำให้ลูกเนี่ยไม่รู้สึกเซฟทางใจนะคะแต่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือบอกโอเค แม่เห็นหนูถือกรรไกรอยู่ แม่ขอแลกกรรไกรอันนี้กับกรรไกรอันนู้นของลูกนะกรรไกรอันนั้นเป็นของผู้ใหญ่เอามาให้แม่อะเอามาให้แม่นะเอากรรไกรอันนี้ไปของหนูอันนี้เหมาะสำหรับหนูมากกว่าแบบนี้นะคะคือเข้าไปด้วยความละมุนละม่อมและเข้าไปด้วยความสงบเนี่ยลูกก็จะสามารถรับรู้ได้ถึงความปลอดภัยและรับรู้ได้ถึง ความรักหรือความสงบที่แม่ส่งมาให้ด้วยนะคะเด็กก็จะไม่รู้สึกที่จะวิตกกังวลหรือเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นฉันทำอะไรผิดแบบนี้เป็นต้นนะคะดังนั้น safe นี่เป็น safe ทั้งทางกายภาพและ safe ทางด้านจิตใจด้วยนะคะ ผ่านไปแล้วคำที่หนึ่งค่ะต่อไปมาดูคำที่สองนะคะคำที่สองที่ทางดรดานิเอลได้พูดถึงก็คือคำว่า secure ค่ะ secure คือความมั่นคงค่ะ คำนี้เองเนี่ยผู้ปกครองอาจจะสงสัยนะมันมาเกี่ยวอะไรกับการเลี้ยงลูกนะ secure มันคล้ายๆ security อย่างพวกยามไหมยามรักษาความปลอดภัยแบบนั้นไหมนะคะมันไม่ใช่นะคะคำว่า security เนี่ยมันมันมีความสำคัญโดยที่ในในแง่ของเมืองไทยเองอาจจะไม่ค่อยได้ใช้คำเหล่านี้นะแต่มันเป็นความมั่นคงทางใจค่ะเป็นความ secure ความมั่นคงทางใจว่าอืมโลกนี้นะมันปลอดภัยโลกนี้น่าอยู่แบบนี้นะคะแล้วก็มีความมั่นคงทางใจไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยฉันก็จะผ่านมันไปได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันก็โอเคเดี๋ยวเราก็ค่อยๆแก้ปัญหาไป คือมันเป็นความมั่นคงทางใจนะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพ่อแม่นี่แหละคือ secure base นะคะ เป็นตัวพื้นฐานความมั่นคงทางใจให้กับลูก สิ่งที่ครูแอนมักจะพูดอยู่เสมอๆหรือพูดอยู่บ่อยๆเลยนะคะ ก็คือว่าเมื่อลูกเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจเนี่ยลูกเนี่ยกลับมาหาพ่อแม่ ลูกกลับมาคิดถึงพ่อแม่ได้นะคะ สิ่งที่พ่อแม่ต้องทำก็คือเป็นเบาะที่พักพิงให้ลูกเนี่ยรู้สึกปลอดภัยและรู้สึกมั่นคงในการที่จะกลับมา เมื่อเวลาที่ลูกเนี่ยพบเจออุปสรรคหรือพบเจอในสิ่งต่างๆที่ไม่ได้ดั่งใจเนี่ยลูกก็กลับมาหาพ่อแม่แล้วรู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่ามีที่พักพิงแบบนี้นะคะ ความรู้สึกแบบนี้เราจะสร้างขึ้นมาได้ยังไงนะคะ ก็โดยการที่ เมื่อเวลาลูกไม่สบายใจกลับมาบ้านแทนที่เราจะ คุยกับลูกแล้วก็สั่งสอนลูกหรือเริ่มให้ทางแก้หรือว่าบอกวิธีการอะไรกับลูกแบบเนี้ยก่อนที่เราจะไปทำแบบนั้นเราต้องฟังลูกให้ดีๆก่อนนะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้มันก็จะเป็นเทคนิคในการฟังที่เราจะต้องฟังลูกให้ได้ยินนะคะ ว่าลูกกำลังจะบอกอะไรกับเรา ลูกกำลังสื่อสารอะไรกับเรา ลูกต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า หรือลูกเพียงต้องการคนรับฟังนะคะ การที่ลูกต้องการความช่วยเหลือเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆเราก็เข้าไปปุ๊บแล้วเราก็บอกลูกเลยว่า ไม่ต้องไปเล่นกับเพื่อนคนนี้หรอกเพื่อนคนนี้นิสัยไม่ดีไปพูดมาเขามาพูดกับลูกแบบนี้ลูกอย่าไปเล่นกับเขาเลยแบบนี้นะคะบางทีเองเนี่ยมันก็มีหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นในตัวของเด็กคนหนึ่งนะมีเรื่องของพัฒนาการที่เขาต้องการการร่วมก๊วนแก๊งกับเพื่อนความที่เขาก็รักเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้ก็มีข้อดีอื่นๆด้วยเหมือนกันที่เขาอยากจะเป็นเพื่อนด้วยเนี่ยนะคะการที่บางทีพ่อแม่เนี่ยรีบเข้าไปสั่งหรือรีบเข้าไปสอนให้ความช่วยเหลือลูกโดยที่ลูกไม่ได้ร้องขอเนี่ยมันทำให้ลูกเนี่ยก็เกิดความรู้สึกไม่มั่นคงทางใจด้วยว่าเขาจะมาเล่าให้แม่ฟังดีไหมนะเรื่องเนี้ย เล่าไปเดี๋ยวแม่ไม่เข้าใจแม่ก็จะไปว่าเพื่อนเขาอีกแบบนี้นึกออกใช่ไหมดังนั้นเองเนี่ยความว่า secure เนี่ยค่ะก็คือว่าเราเป็นเบาะที่นั่งพักพิงให้กับลูกเมื่อเวลาลูกมีความไม่สบายใจกลับมาเราก็รับฟังลูกนะคะพอเวลาเราจะให้ความช่วยเหลือลูกหรืออยากจะบอกอะไรกับลูกเนี่ยก่อนที่เราจะพูดไปเนี่ยก็ลองถามลูกดูก่อนว่า มีอะไรให้แม่ช่วยไหมหรือหนูคิดว่าอยากจะให้แม่ทำอะไรให้หรือเปล่าหรือหนูอยากจะให้แม่ทำยังไงล่ะ หรือหนูมีความคิดเห็นยังไงเป็นต้นแบบนี้นะคะก็จะทำให้ลูกเนี่ยสามารถที่จะเกิดความรู้สึก secure ทางใจได้ค่ะว่าเมื่อเวลาเขาเกิดปัญหานะกลับมาหาแม่ดีกว่ากลับมาหาพ่อดีกว่ากลับมากินข้าวกับพ่อกับแม่ดีกว่ากลับมาบ้านดีกว่านึกอะไรไม่ออกกลับมาบ้านแล้วเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันใหม่แบบนี้นะคะเกิดอะไรขึ้นลูกก็ยังกลับมาหาเรานั่นแหละคือความเป็น secure ความเป็น secure ทางใจนะคะซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมื่อพ่อแม่เนี่ยเป็นฐาน secure base ให้กับลูกแล้วเนี่ย เรากำลังบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ความเป็นความ secure ทางใจเนี่ยให้กับลูกให้ลูกเนี่ยมีความรู้สึกมั่นคงทางใจได้ด้วยตัวเองนะคะคือถ้าเราบ่มเพาะไปเรื่อยๆเนี่ยลูกจะมีความรู้สึกมั่นคงทางใจได้ด้วยตัวเองไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาก็จะไม่รีบผลีผลามที่จะ ไปแก้ปัญหาโดยที่ยังไม่ทันได้ไตร่ตรองหรือว่ายังไม่ทันได้วิเคราะห์หรือคิดแก้ปัญหานะคะหรือไม่ไม่ใช้อารมณ์วู่วามไม่เกิดความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสติขาดแบบนั้นนะคะความ secure ทางใจเนี่ยจะทำให้ลูกเนี่ยกลับมาว่าอืม นี่ลองกลับมานั่งนิ่งดูก่อนซิ เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีแบบนี้นะมันคือความ secure ทางใจแบบนี้นะคะซึ่งนี่แหละคือตัว S ที่สองที่พ่อแม่เนี่ยจะต้องบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์นี้เอาไว้ให้กับลูกว่าพ่อแม่อยู่ตรงนี้นะมีอะไรกลับมาปรึกษาพ่อแม่ได้นะทำอะไรก็ให้มีความมั่นคงทางใจให้มีความสงบทางใจและนี่คือ secure ข้อที่สองที่ครูอยากจะฝากเอาไว้นะคะ คำที่สามค่ะ S ตัวที่สามที่ทางดร.แดเนียลได้พูดถึงเอาไว้ก็คือคำว่า soothe นะคะ soothe ตัวนี้แปลว่าคำปลอบโยนค่ะ เด็กวัยเล็กๆค่ะต้องการการปลอบโยนหรือแม้แต่เด็กวัยรุ่นค่ะก็ยังต้องการการปลอบโยนนะคะเด็กวัยรุ่นที่เราเห็นเหมือนตัวโตๆแล้วเหมือนจะโตโตเท่าผู้ใหญ่แล้วจริงๆเขายังไม่ใช่ผู้ใหญ่นะเขายังเป็นเด็กอยู่ค่ะเด็กจะเอ่อเข้าสู่สมองของผู้ใหญ่ก็อายุประมาณยี่สิบห้านะคะดังนั้นเองเนี่ยถึงแม้ว่าลูกวัยรุ่นของเราจะตัวโตตัวสูงแต่เขายังเป็นเด็กค่ะเขายังไม่เป็นผู้ใหญ่อย่างแน่นอนเลยนะคะและนั่นเองเนี่ยคำว่าคำที่สามก็คือ soothe เนี่ยค่ะเป็นคำที่สำคัญค่ะที่เราเนี่ยจะต้องเอ่อให้คำปลอบโยนให้กำลังใจกับเด็กนะคะเพราะว่าเขายังมีสมองที่ไม่พร้อมเขายังมีพัฒนาการที่ไม่พร้อมเขายังเป็นเด็กไงเขายังต้องพึ่งพิงพ่อแม่ดังนั้นเองเนี่ยการที่เขาบางทีมีเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราจะทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการไปตำหนิหรือไปต่อว่านะคะหรือไปเปรียบเทียบเขากับเพื่อนแต่สิ่งที่เราจะทำก็คือปลอบโยนเขานะคะให้กำลังใจเขารับรู้ว่าเขารู้สึกเสียใจนะคะแล้วก็ไม่เป็นไรนะแม่อยู่ตรงนี้เราจะไปด้วยกันแบบนี้นะคะคำว่า soothe ตัวนี้เองเนี่ยค่ะเป็นการที่เราจะเชื่อมโยงความรู้สึกหรืออารมณ์ของเราเนี่ยกับลูกนะคะเป็นการที่เราจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับลูกด้วยนะคะเพราะอะไรเพราะว่าในชีวิตของคนคนหนึ่งค่ะไม่มีทางที่เราจะทำถูกไปซะหมดทุกอย่างไม่มีทางที่เราจะทำประสบความสำเร็จไปหมดทุกอย่างนะคะแน่นอนค่ะว่าการเติบโตเนี่ยมันจะต้องมีการที่เราทำพลาดบ้างการล้มบ้างการ ล้มเหลวบ้างการผิดพลาดบ้างสิ่งเหล่านี้มันมาพร้อมกับการเติบโตของเด็กทุกคนรวมจนถึงผู้ใหญ่ทุกคนด้วยนะคะนั่นเองมันไม่ใช่ว่าพอผิดพลาดแล้วก็เจอแต่การตำหนิผิดพลาดแล้วก็เจอแต่การต่อว่าผิดพลาดแล้วก็เจอแต่การพูดด้วยเหตุผลนะคะเหล่านี้เองเนี่ยมันก็เป็นการที่กดดันเด็กคนนึงเหมือนกันนะคะสิ่งที่สำคัญสำหรับเด็กๆเลยเพราะว่าสมองเขายังไม่พร้อม พัฒนาการก็ยังไม่พร้อม สิ่งที่เขาต้องการก็คือการปลอบโยนค่ะ การปลอบโยนบางครั้งไม่ต้องพูดอะไรมากค่ะ ก็เพียงแค่นั่งอยู่ข้างๆเขาอะนะคะ แล้วก็รับรู้ความรู้สึกของเขา แค่นี้เขาก็รับสามารถรับรู้ถึงการปลอบโยนของคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วนะคะ การปลอบโยนเนี่ยเพียงแค่เราส่งใจไปให้แม่รู้นะว่าหนูเสียใจ แม่รู้นะว่าคะแนนของครั้งนี้เนี่ยหนูอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีนัก หนูอาจจะรู้สึกกลัวว่าแม่อาจจะเสียใจหรือเปล่านะมันก็เป็นเรื่องปกติอะลูก คะแนนมันก็มีขึ้นมีลงอะนะ แม่รู้ว่าครั้งนี้หนูอาจจะคะแนนไม่ดีอย่างที่หนูต้องการ แต่ครั้งหน้าเราก็สามารถทำใหม่ได้แหละเนาะ เออ มีอะไรอยากจะเล่าให้แม่ฟังไหม แม่เข้าใจนะความรู้สึกนี้ ไม่เป็นไรนะ เราก็ยังอยู่ด้วยกัน แม่เป็นกำลังใจให้หนูเสมอนะนี่นะคะ คือคำปลอบโยนแบบนี้ค่ะ คือสิ่งที่เด็กๆต้องการนะ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเด็กๆในการเติบโตด้วยนะคะ ดังนั้นครูก็อยากฝาก S ตัวที่สามไว้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยค่ะ คือ soothe คำปลอบโยนที่เด็กๆทุกคนต้องการค่ะ ไม่ว่าจะเด็กเล็กหรือว่าเด็กโตหรือว่าเด็กวัยรุ่นนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าปลอบมากเกินไปแล้วลูกเราจะไม่เข้มแข็งไม่ใช่นะคะ ความเข้มแข็งของเด็กเนี่ยเกิดจากความอ่อนโยนนี่แหละนะ ความเข้มแข็งไม่ใช่เกิดจากการพูดจาที่เข้มแข็งดุดัน เอ่อเอาเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบใช้เหตุผลอย่างเดียว ความเข้มแข็งในจิตใจเนี่ยเกิดจากความอ่อนโยนที่พ่อแม่เนี่ยได้มอบให้กับเขาเนี่ยแหละค่ะ และนั่นเป็นตัวที่จะทำให้เขาเนี่ยมีความเข้มแข็งจริงๆในจิตใจมันจะเป็นตัว secure base ให้กับลูกนั่นเองนะคะผ่านไปแล้วสำหรับ สาม เอส ค่ะ ก็คือ safe นะคะ secure แล้วก็ soothe นะคะ คำที่สี่เป็นคำที่สำคัญมาก คือครูแอนก็พูดไปแล้วเนี่ยมันก็สำคัญทุกคำเลยนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยนำไปใช้แล้วก็เห็นความสำคัญของมันจริงๆ คำที่สี่เนี่ยซึ่งเราน่าจะไม่เคยได้ยินเลยนะ ที่ คุณหมอหรือว่าเพจอื่นๆจะพูดนะคะ นั่นก็คือคำว่า seen ค่ะ คือการถูกมองเห็น เด็กๆต้องการการถูกมองเห็นค่ะ ในบางครั้งเนี่ยในโลกของดิจิทัลโลกอินเทอร์เน็ตที่ เด็กๆสามารถที่จะอยู่กับเครื่องมืออินเทอร์เน็ตได้แล้วเนี่ยพ่อแม่บางทีก็จะหลงลืมไป แล้วก็ไปมัวแต่ทำงานหาเงินเพื่อที่จะมาเลี้ยงครอบครัวนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่เรามักจะหลงลืมไปก็คือการที่เด็กๆไม่ถูกมองเห็นค่ะ ในบางครั้งเองพอเวลาเรากำลังนั่งทำงานอยู่คอมพิวเตอร์แล้วลูกอยากจะมาเล่นกับเราใช่ไหมเราก็บอกว่าอ้าไปเล่นไปเล่นกับคอมพิวเตอร์ก่อนไปดู YouTube ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นกับแม่แบบนี้นะคะ ตอนนี้ให้แม่ทำงานก่อนเดี๋ยวค่อยมานะคะ แปลว่าอะไรคะเราลองดูว่าตอนที่เราพูดกับลูกเราหันไปมองหน้าลูกไหมเราไม่ได้หันไปมองหน้าลูกเลยนะ ถูกไหมเด็กๆไม่ได้ถูกมองเห็น ดังนั้นเนี่ยเด็กๆก็จะกลับไปด้วยความรู้สึกเสียใจที่พ่อแม่ไม่ได้มีเวลาให้เขาพ่อแม่เห็นงานสำคัญกว่าเขาพ่อแม่เห็นคอมพิวเตอร์สำคัญกว่าเขา ดังนั้นเองเนี่ยเด็กๆก็จะทำไมคะบางทีเด็กก็อาจจะมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวหรือบางทีก็ดื้อหรือบางทีก็ดูซนเนี่ยแล้วเราก็จะบอกว่าเด็กๆเรียกร้องความสนใจ จริงๆไม่ใช่หรอกค่ะ เด็กๆเนี่ยต้องการการมองเห็นของพ่อแม่เขาเพียงแค่ต้องการการที่พ่อแม่เนี่ย มองเห็นเขาว่าเขามีตัวตนอยู่ตรงนี้นะดังนั้นพอเวลาสมมติว่าเรากำลังทำงานอยู่และลูกเนี่ยเดินเข้ามาบอกว่าเออแม่คะมาเล่น มาเล่นรถกับผมหน่อยครับอะไรอย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยแทนที่เราจะ หันกลับไปทำงานต่อแล้วบอกให้ลูกรอก่อนแบบนี้นะคะควรก็อยากจะแนะนำให้เราเนี่ยอาจจะลองดูซิว่างานเนี่ยเราทำไม่เสร็จหรอกยังไงก็ยังไม่เสร็จมันยังมีอีกเยอะค่ะแต่เล่นกับลูกเนี่ยเล่นไม่นานหรอกเดี๋ยวพอลูกเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาได้รับการมองเห็นแล้วเขารู้สึกมีความสุขนะคะแล้วก็เดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็นอนแล้วค่ะดังนั้นเองเนี่ยก็ให้เวลากับลูกค่ะสิ่งที่ควรอยากจะฝากเอาไว้ก็คือพอเวลาลูกมาหาเราแบบนี้นะคะเราก็ควรที่จะทำให้ลูกได้รับการมองเห็นก็คือว่าเราวางงานก่อนหันไปพูดกับลูกหรือหันไปมองหน้าลูกนะคะหันไปดูสิ่งที่ลูกกำลังชี้ชวนให้ดูก่อนอันนั้นนะคะลูกจะรู้สึกว่าได้รับการมองเห็นนะคะและหลายๆ ครั้งเหมือนกันค่ะเวลาที่เราอยู่กับลูกค่ะไม่ใช่อยู่กับลูกแล้วก็จ้องหน้า คอมพิวเตอร์กันอยู่คนละเครื่องหรือแม้แต่จ้องเครื่องเดียวกันก็แล้วแต่นะเราไม่ได้มองตากันค่ะสิ่งที่สำคัญก็คือว่าทุกวันเนี่ยค่ะกลับไปมองตาลูกนะคะมองให้เห็นลูกมองให้เห็นความดีของลูกมองให้เห็นความน่ารักของลูกมองให้เห็นสิ่งที่เขาทำดีมาให้กับเรานะคะบางทีลูกอาจจะเดินยิ้มมาให้กับเราเนี่ยเขากำลังนำความรักมาส่งมอบให้กับเรานะบางทีเราไม่ทันมองเห็นเราลูกกำลังเยือนจะมาหาเราพอดีหกล้มปุ๊บแทนที่เราจะมองเห็นรอยยิ้มของเขาเรากลับไปมองเห็นว่าเดินซุ่มซ่ามได้ยังไงทำไมเดินแค่นี้ก็หกล้มหกล้มอยู่นั่นแหละโลนหลังเดินให้มันระวังหน่อยนะเราส่งความรักไปให้กับเขาแต่ส่งความรักไปให้กับเขาแบบหงุดหงิดดังนั้นเองเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะรับความรักหรือรับรู้ได้ว่าเรารักเขานะคะดังนั้นเองเนี่ยสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการเลี้ยงลูกนะคะควรก็อยากจะนำมาฝากอย่างที่ดร. Daniel J. Siegel เนี่ยซึ่งเป็นกูรูการเลี้ยงลูกในดวงใจของครูแอนเนี่ยนำมาฝากไว้ครูแอนก็อยากจะฝาก โฟร์ S's of Parenting นี้เอาไว้ให้กับพ่อแม่ที่จะนำไปใช้ในเรื่องของการเลี้ยงลูกให้มีความสัมพันธ์กับลูกที่ดีขึ้นนะคะเป็นการเลี้ยงลูกเชิงบวกและก็เป็นการเลี้ยงลูกที่มีความสุขระหว่างพ่อแม่และลูกไปพร้อมกันค่ะเก็บความทรงจำที่ดีระหว่างกันเอาไว้เสมอๆตลอดการเลี้ยงดูจนถึงวันหนึ่งที่ลูกโตไปแล้วกลับมามองนึกถึงหน้าแม่ก็จะเห็นแม่ยิ้มให้กับลูกเสมอนะคะแม่ยิ้มให้กับลูกนั่นแหละค่ะสามารถที่จะแสดง โฟร์ S's of Parenting ที่ดร.ได้พูดถึงไว้แล้วนั่นก็คือ Safe นะคะ Secure Soothe และ Seen ค่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับ โฟร์ S's of Parenting นะคะกลับมาพบกับคลิปการเลี้ยงลูกสนุกๆและมีความสุขกับลูกกับครูแอน Parent Coach ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ ในครั้งนี้ บ๊ายบายค่ะ รักลูกให้กอดแล้วพบกันค่ะ